สวัสดีครับมามาต่อครับทุกคนนะก็รอบอ่าเที่ยงเนาะ เกือบจะอ่าสิบเอ็ดโมงแล้วครับชมหน้านี้ก็คือเป็นอ่าภาพบรรยากาศที่อ่ากองทัพอากาศไทยนะทุกคนนะก็ตอนนี้ก็บินอ่าโชว์เครื่องบิน รบจากอ่าประเทศอินเดียทุกคนนะเดี๋ยวบอมจะพาชมบรรยากาศแล้วก็พาชมอ่าเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า นะทุกคนนะ ไม่ได้มีโอกาสอ่าได้เห็นบ่อยๆนะท่านผู้ชมนะ นี่คนก็อ่ามาเยอะมากครับผมนะ ดูเครื่องบินทุกคนฝั่งนี้โอ้โหคนเยอะมากนะ นี่ก็เป็นอ่าภาพบรรยากาศด้านนอกคนเยอะมากครับผมนี่นะมา โอ้โหนี่คือการอ่าบิน จากประเทศอินเดียทุกคนนะ คือแบบเสียงแบบลั่นมาก <laughs> อยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้หัวใจแทบสวายเนาะ
Towards your right, your commander with his wingman proudly
ดูเครื่องบินโอ้โหใหญ่มากครับผมดู
colors of India in the sky
อินเดีย เนาะ
and forming the shape of the English letter A, which stands for the mighty aerospace power that we are today. And look to your left,
เสียงลั่นมากครับผมดูโอ้โห เครื่องบินแบบ
There goes our daredevil, number five, Wing Commander Arjun Patel, who just went crossing the Alpha.
มีแต่อ่าลำ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคน นะ ว้าว
Well, coming up next, you will see three aircraft coming towards you together.
นี่ เราจะมาเริ่มดูจาก เครื่องบินจากประเทศไทยอันนี้เครื่อง บินอะไรครับทุกคน ออมก็ ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแต่
But as they get closer, you will see that one of these aircraft will be flying upside down.
ว่าใหญ่นะ
But don't you worry, he has complete faith in his wingman to guide him in the sky,
ดู แบบปะกลับไปดูใกล้ๆ ใหญ่มากครับ โอ้โหดู
even when flying inverted. So please look towards your right.
คล้ายๆ เอฟ สิบหกเนาะแต่
Here they come for the next maneuver.
ว่าไม่รู้ว่าอะไรนะ เราเป็นอ่ากิฟเฟนหรือเปล่าทุกคนดู
And that's Wing Commander Allen flying inverted. Please wave at him. He's also waving right back at you.
โอ้โหดูคนจะจอดแบบขนาดเข้ามาใกล้นะใหญ่ขนาดนี้ดูครับผม ว้าว สุดยอดจริงนะดู อ่าไม่มีแค่ลำเดียวทุกคนคือแบบอ่ามีเยอะมากนะ
Ladies and gentlemen, now get ready to witness one of the most mesmerizing maneuvers of the show.
ไปเดี๋ยวบ อมจะพาเก็บ ภาพบรรยากาศแล้ว ก็ เดินไปดูอ่า เอฟ สามสิบห้า ด้วยนะ
You will now see three aircraft flying straight and level, and two aircraft will be flying around them in spirals, forming a helix which resembles the shape of the D N A. And in our D N A, we store the team's motto, always the best. Lekong Sai Kong Tukon, here comes the D N A maneuver!
นี่นะทุกคนดูมาดูใกล้ๆแบบยิ่งใหญ่มากๆนะดู ดูตังของพื้นนั่นน่าจะเป็นอ่า ติดอาวุธนะทุกคนนะก็แบบอาวุธใหญ่มากนะดู โอ้โหเข้าไปดูใกล้ๆยิ่งใหญ่นะผมนะ
Here's the challenge. You have to scan the skies and try to guess the direction in which they will be coming in. Look straight ahead. If you see one aircraft coming towards you, wave with one hand. And if you see two aircraft coming towards you, please wave with both hands.
เนี่ยก็เป็นภาพบรรยากาศนะทุกคนนะคนมาดูเยอะมากนะตอนนี้ก็ ประเด็นเรียนเนาะตอนผิดตอนนี้ก็โอ้โหดูคนคนเยอะมากครับ ไปทุกคนบอมก็เดินมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ โอ้โหบอกคนมุงเยอะมากครับผมนะนี่ สิ่งที่บอมอยากให้ทุกคนก็คือ เอฟ สามสิบห้า นะไม่มีอ่าโอกาสได้อ่าดูบ่อยๆนะทุกคนนะไป เราจะไปดูนะ คือแบบอ่าลำใหญ่มากๆครับผมเนาะ เห็นแล้วแบบโอ้แทบตะลึงครับผมนะ ที่ทุกคนจอดอยู่ก็คือเป็น เอฟ สามสิบห้า นะครับ โอ้โหลำใหญ่มากครับผมเนี่ยจะเป็นอ่าของฝั่ง สหรัฐอเมริกานะทุกคนนะ เห็นแล้วแทบขนลุกนะไม่มีโอกาสได้เห็นบ่อยๆแน่นอนครับผม ป่ะเดี๋ยวบองพาชมภาพบรรยากาศในน้ำดีกว่าเนาะ คนมาดูเยอะมากครับผมนะ โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่องบินของไทยนะครับเครื่องบินรบเนาะ อากาศเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> ร้อนสุดๆ
เอ้าทำไมอะ
ว่าเรามาดูเครื่องบินรบใกล้ๆกันดีกว่าเนาะแต่ว่า เอฟ สามสิบห้า เนี่ยก็เข้าไปใกล้ไม่ได้นะเพราะคนเยอะมากครับ คนเยอะมากครับ
ช่วงบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายโมง สามห้า บ่ายสิบห้าไปหาอะไรกิน โอเคลงยังน่าจะลง
<laughs>
รอมาจอด
สารพรุ่งนี้
สงสาร
ดูทุกคนแบบถ้ามาดูแบบใกล้ๆแบบโอ้โหยิ่งลำใหญ่มากๆอะดูครับผมอันนี้น่าจะจากอ่าอินเดียนะที่เป็นเดินทางมาแหละเนาะ นั่นเลยนะคนนะ โอ้โหตัวใหญ่มากครับดู ขนาดดูในกล้องนะยังใหญ่ขนาดนี้ถ้าไปดูตัวจริงเนี่ยโอ้โหขนาดไหนทุกคนครับ ก็จะมีอ่า จีนเนาะ อินเดีย ก็สหรัฐอเมริกานะครับผม
เริ่มจะมี
ไหนเนี่ยเหรอ?